ใน part นี้เป็นตัวอย่างของโมเดลที่อเล็กสร้างขึ้นมาค่ะ จากกล่องนะคะ กล่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ แล้วก็เราดึงขึ้นมาค่ะ ในโหมดของ Edit นะคะ และในโปรแกรม Blender นี่นะคะ มีคำสั่งให้เราใช้เยอะมากค่ะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้หมดทุกคำสั่งนะคะ เราจะใช้เฉพาะคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับชิ้นงานของเรานั่นเองค่ะ อย่างเช่นในโหมดของการปั้นนะคะ เราก็จะมีตัว brush ค่ะ ให้เลือกนะคะ เป็นคำสั่งที่ใช้ได้ หรือว่าในหมวดของ Animation ก็จะมีคำสั่งของ Animation ค่ะ เมื่อ render ออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นภาพ พี เอ็น จี ทู ดี ทรี ดี ก็ตามนะคะ ถ้ามีลูกค้าสนใจ มีคนสนใจภาพของเรา ชิ้นงานของเราก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ค่ะ ใน part ต่อไปเรามาดูพื้นฐานการใช้งานของโปรแกรม Blender กันค่ะ